นี่เป็นมุมอีกจุดหนึ่งทางฝั่งเขาสามมุขทางด้าน น่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็เมื่อสักครู่ที่ผมมาผมจะขับรถผ่านขึ้นไปทางด้านโน้น ก็ จะมี นักท่องเที่ยวมา มาเที่ยวด้วยเยอะพอสมควร ก็ จะให้ดูครับ จุดชมวิวอีกด้านหนึ่ง ของเขาสามมุข เฮ้ ลิงทางนี้ค่อนข้างจะออกนักเลงครับ มีแยกเขี้ยวใส่คน
เอออย่าอย่า ช่วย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 
ก็เป็นจุดชมวิว อีกที่หนึ่ง ต้นไม้ก็หล่นล้นเล่นๆเพราะลิงลิงก็ปีนป่าย เฮ้ย มันจะทำคน มันจะแย่งอาหารครับลิงลิงทางนี้ออกจะดุ อย่าล่อมันนะเดี๋ยวถ้าให้ก็ให้มันเลย อืม เหมือนเมื่อกี้มันจะแย่งเอาอาหารที่มือเอาถั่วครับ ลิงทางนี้ออกไปทางดื้อซนนักเลงบ่ <laughs> เล่นน้ำมาแล้วเหรอ เอ้าไม่ไม่ใส่รองเท้าไม่กลัวเหยียบขี้ลิงเหรอ
ลิงมีขี้ด้วยเหรอ
เอ้ามีตัวเนาะ มันก็มีขี้ทุกอย่างแหละ <laughs> นี่ก็คงจะได้ดูวิวเฉยๆครับ ทางนี้เป็นทะเลอีกด้านหนึ่ง ของทาง ไม่ใช่หาดบางแสนแต่ทางนี้จะเป็นที่เลี้ยงหอยครับ ช่วงเวลาน้ำลดนะ เห็นจุดที่เขาเลี้ยงหอยกันเต็มเลยครับ บังต้นไม้ อ่ะผมก็ ให้ดูคร่าวๆครับว่าเป็นยังไง ก็ดูนะครับ ก็เป็นจุดเลี้ยงหอยเลี้ยงแหเลี้ยงหอย ดูวิว วิวทางนี้ มันเป็นยังไง ทางนี้ลิงค่อนข้างเยอะ อยู่ทางโน้นไกลๆก็เป็นแหลมแท่น แหลมแท่นแหลมแท่น นักท่องเที่ยวก็ทยอยลงมาทยอยลงมาทยอยลงมา ก็คนมาเที่ยววังแสนก็ เขาเป็นจุดหนึ่งที่เขาไม่ผ่านครับประมาณนั้นดูดูแล้ว ก็แวะมาเที่ยว นั่นนะ <laughs> ลิงตรงนี้ไม่เยอะเท่าข้างบนเท่าไหร่ ดูดูแล้วก็ วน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  ลมเย็นดี ว้า ยอดเขาสามมุข รถก็ขึ้นมาเรื่อยๆลมตรงนี้เย็นดีมาก เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าที่สร้างมานานแล้วเนี่ย สองด้าน คนที่ได้ชางชายทะเลก็ ดีไป ข้างบนก็จะมีร้านขายอาหารลิงอยู่ อยู่ที่ ที่หนึ่งก็ต้องล้อมไว้ มีหมาเลี้ยงหมาไว้เพราะหมาลิงมันจะกลัวหมา ก็เห็นวิว เมืองอันนี้มันไม่น่าจะใช่ตัวจังหวัดชลบุรีมันเป็นบางแสน ที่เห็นไกลๆนู้น ก็น่าจะเป็นตลาดขายของฝากอ่างศิลา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทีหนึ่ง